สวัสดีครับ มาดูวิธีการใช้งานฟังก์ชัน E-map กันบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ ให้เราเข้าโปรแกรม VAST สอง โดยใส่ username และก็ password จากนั้นกด login เข้าระบบนะครับ เลือกเมนู Setting นะครับ จากนั้นก็เลือกเออที่เมนู E-map นะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เลือกเมนูเพิ่มแผนที่แบบออฟไลน์นะครับ จากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ทำการเลือกกล้องที่ต้องการให้อยู่ใน E-map ที่เรา สร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับคลิกลากกล้องมาบน E-map เราสามารถที่จะปรับขนาดและมุมของกล้อง ได้ตามต้องการนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์บนบนกล้องนะครับ จะขึ้นแจ้งเตือนบนหน้าจอ Live View นะครับ และแจ้งบน E-map เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะดูภาพ Live View บน E-map ได้เลยนะครับ